สวัสดีครับ อยู่กับผม DRS Gamer TV อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Dead by Daylight นะครับ แล้วก็มาเล่น Michael Myers นะครับ ซึ่งเราจะมาเล่นเป็นสายเนียนนะครับ เกมที่แล้วคือแบบร้อนจัดก็เลย เราเดี๋ยวอัดอีกคลิปมาเล่นอีกสายหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือเล่นกันต่อๆกันไปเลยนะครับ กำลังค้างคาใจนะครับ ก็คือมาเล่นเป็น add-on กระจกขูดขีดนะครับ จะใช้ได้แค่ขั้นหนึ่งนะครับ แต่ว่า ขั้นหนึ่งสามารถเผยออร่าได้ 32 เมตรนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นการ เหมือนพอกดคลิกขวานะครับ ก็จะเดินเร็วขึ้นนะครับ เหมือนเป็นการสะกดรอยตามครับ แบบว่ากดคลิกขวาแล้วเดินเงี้ยปกติมันจะเดินช้าแต่ว่าจะเพิ่มขึ้น 30% แล้วเราจะเอาด่านนี้ไปครับ จดหมายของแมรี่นะครับ จะไปด่านพีระมิดเฮด นะฮะ ก็ perk ก็เล่น perk แบบคลาสสิกเลยยกเว้นอันนี้ครับ ที่เอามาแถมด้วยเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ Let's go เรามาดูกันนะครับว่า add-on นี้นะครับ จะพังหรือจะปังนะครับ น่าจะพัง ส่องหากันเลย อยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนแต่ขึ้นไปไม่ได้ คือไง คือเขาเห็นเราด้วยเหรอ ไม่เหมือนมันเห็นเราเลยวะ สามัคคีกันจริงๆ จะอุ้มซะหน่อย คนเดิมปะเนี่ย คนเดิมป่าวะ เฮ้ยกูเจอคนเดิมปะเนี่ย เหี้ยนะกูเจอคนเดิมอ่ะ เอา วิ่งมาปุ๊บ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 ไม่มี ไป อีกคนอยู่ไหน จ้าเอ๋อยู่นี่ วิ่งไปละ ช่างมันเราเอาคนนี้ ไป ติดแล้ววะ เอ้า อย่าบั๊ก เกมบั๊ก หนึ่งแผล ลงไปแล้วลงไปเลย แตกยังไงก็ต้องแตกบอกเลย ยังไงก็ต้องแตก ไม่กลัวมันแกะโทเทมว่ะมันหายไปไหนหมดวะ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยจะอุ้มได้อยู่แล้ว วิ่งไปเลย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 วิ่งไปปั่นวิ่งไปปั่นปั่นนะมึงต้องปั่นนะ <laughs> รู้สึกลงไปแล้ว จะเอ๋ <laughs> จะเอ๋ เสาอยู่อย่างไกล ไม่ใช่อุปสรรค ไป อยู่ข้างบน ลงไหม ลงปะ ไอ้เหี้ยลงมาดี หาโทเทมใหญ่เลยสัตว์เอ้ย <laughs> หาตัวเทมใหญ่เลยอีเวน น้องเม็กหาตัวเทมใหญ่เลยไม่ใช่เม็กปะวะไม่รู้อะไม่ใช่เม็กหรอก นี่ไง <laughs> หาตัวเทมใหญ่เลย ฮิวกันอยู่ฮิวกันอยู่ แอบตู้ แอบตู้ไหมน้อง น้องแอบตู้ไหม เฮ้ยจะอุ้มซะหน่อย ระแวง ระแวงจัด มันเห็นผมเหรอ เห็นแหละ อะไรละ วิ่งไปละ หิวกันอยู่หิวกันอยู่ คอโด ขอโทษนะผม ไม่เห็นกูจริงๆเหรอ หลุดแน่เลย ไม่เห็นจริงๆเหรอ โดดข้ามไม้ขนาดยังไม่เห็นอีก อยู่ข้างบนโอ้ปั่นอยู่ข้างบนเต็มเลย ไม่เหมือนมันเห็นผมวะ มันเห็นจริงว่ามันเห็นเปล่าวะ ไปละ ลงไปข้างล่างหมดละ ตาย อีไปโน่นละ แม่จ้าแม่สาวน้อย แม่จ้าแม่สาวน้อย แม่สาวน้อยอุ้ย เจ็บกันละนาว The White The White เปิดตู้เลย No good เหรอ No good ใช่ไหม ไป ฮิวกันอยู่ฮิวกันอยู่ ฮิวอยู่ ฮิวอยู่เหรอฮิวอยู่เหรอ ฮิวอยู่เหรออุ้ยอ๋อตกใจดูว่าเสียงอะไรเสียงอันนี้ Easter egg อุ้ย ไม่มีเสา เหี้ยแล้วหลุดแน่ หลุดแน่ ยังไงก็หลุด นั่นไงว่าแล้วหลุด เขาวิ่งไปไหน มีคนลงมาแล้ว เอาเลยไงก็เอาเลย ไม่รออะไรแล้วเอาเลย เอาเลย ไม่รออะไรแล้ว สาวน้อยด้วยประเด็นอะ แล้วเสาตรงกลางอย่างน้อยอะ ที่เหลืออยู่ไหนฮิวอยู่โน่น เดินไปไม่ทันหรอก ฮิวอยู่โน่นฮิวเสร็จแล้วไปเก็บไอ้นี่แทนแล้วกัน อ้าวนั่นฮิวมันอยู่ อาราอาราฮิวกันอยู่ ฮิวกันอยู่ จะเอ๋ ไม่เห็นกูจริงๆเหรอ หัวใจวายอ่ะบอกแค่นี้ หัวใจวายอ่ะ หัวใจวายอ่ะบอกแค่นี้แหละ แอบตู้เหรอ อีกตัวหนึ่งเหมือนแอบตู้ หากัน อีกตัวหนึ่งแอบตู้แน่เลย ผมไม่เห็นมันเลยอ่ะ แอบตู้เหรอ ไหนวะ ไปไหนวะ แอบตู้แน่เลย ผมขอส่องหากัน ใครโทรมาตอนนี้ อยู่ไหน มันอยู่ไหน เฮ้ยเจอละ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  เจอละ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  เจอละเจอละเจอละ เจอละเจอละ วับ เฮ้ย เห็นกูเหรอ ทำไมเหมือนมันเห็นผมเลยวะ มันเห็นผมปะวะไม่รู้วะ หรือเขาแก้ให้เห็นวะ เอา เอาใครดี เอาอีหนูนี่แล้วกัน มีคนปั่นมีคนปั่น มีคนปั่นด้วยแหละแก ไอ้นั่นมีฮิวเอง มันมีฮิวแล้วมันไปไหนวะ อยู่นู่น อยู่เสร็จยัง อยู่เสร็จยัง ฮิวเสร็จยังรออยู่ ฮิวเสร็จยังรออยู่ ไป เราไป end game กันเถอะ แล้วเสาโคตรไกล โอ้ยเดินอ้อมเดินลัดซะ คานไปนู่นแล้ว สวัสดีครับน้อง ที่มารับแล้ว อุ้ยเสียงโคตรใกล้เลยว่ะ ขออนุญาตปิดก่อนละกัน <laughs> คุณน้องจะดิ้นไหมครับ ดิ้นแหละ ต้องดิ้น ถ้าไม่ดิ้นก็ไม่หลุด ไปถึงห้องวีไหมนั่นก็อีกเรื่อง ถึงปะ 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 โอ้ยเฉียด น้องก็ตายอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็ตายอย่างเงี้ย เฮ้ยมันชี้เหมือนมันเห็นนะมันเห็นจริงมันเห็นเหรอ มันเห็นเหรอ ผมต้องไปอ่าน add-on ใหม่แล้วแหละ เหมือนมันเห็นผมเลยวะ เหมือนต้องไปอ่านใหม่เพราะผมก็ไม่ได้เพราะแต่ก่อนมันไม่เห็นนะเว้ย ยอมกูแต่แรกก็จบแล้ว มันเปลี่ยนใหม่แน่เลย อ่ะเอาไงอ่ะเอาไง เอาไง เออโดดไปเลยเออ ทันปะไม่ทันหรอก เฮ้ยเอาโถไม่ทัน มันเหมือนมันเห็นผมเลยว่ะเดี๋ยว รอไปหน้าล็อบบี้ก่อนเดี๋ยวนี่เดี๋ยวไปดูก่อน มันเหมือนเห็นผมจริงนะเว้ย หรือเพราะว่ามันมีขาแมงมุมวะมันเลยเห็นน่ะ ขออ่านก่อน มีกรีดแหละน่าจะมีกรีดบ้างแหละ โอ้ยแดงเถือก ขออ่านหน่อย ปีศาจภายในหนึ่งจะเปิดเผยออร่าผู้รอดชีวิตที่สะกดรอยในระยะ32 เมตร ปีศาจภายในจะไม่สามารถพัฒนาเกินหนึ่งอันนี้รู้อยู่ แต่ละครั้งที่ทำคะแนนการโจมตีจะได้รับแต้มเลือด 100% ในหมวดอำมหิตและแต้มเลือดเพิ่มอีก200คือมัน เปิดเผยออร่าของผู้รอดชีวิตเมื่อสะกดรอยตามในระยะ32 เมตร คือมันแค่เปิด แต่ทำไม มันเหมือนเห็นผมกันหมดเลยวะบางคนนะบางคนเหมือนบางคนมันเห็นผมหมดเลยอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจ ก็นั่นแหละฮะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับสวัสดีครับ